โอเคครับ test รถน้ำมัน เอช เอส พี นะครับ ตัวนี้จะเป็นเก๋งหนึ่งต่อสิบนะครับ ก่อนจะส่งของคุณคมสันจากทางร้านตุ้ยแมดทอยนะครับ โอเคครับ อันนี้น้ำมันซื้อเพิ่มนะครับ น้ำมันที่ซื้อเพิ่ม แล้วก็ หัวเทียน เดี๋ยวใส่ไปในกล่องนะฮะ อันนี้ body ของตัวรถนะครับ body ของเขาแยกไว้ก่อน ในกล่องนี้ก็จะมี คู่มือนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ สติกเกอร์สำหรับติด body นะ โอเค ก่อนนะครับ อันนี้เราจะมาดูตัวรถกัน เปิดตัวรถ ระบบชุดไฟเลี้ยวซ้ายขวา ระบบเร่ง โอเค ดึงน้ำมันก่อน เติมน้ำมันเข้าไปแล้วนะครับ เวลาเล่นเร่งเร่งเครื่องขึ้นหน่อยนึงก่อนสตาร์ท ต้อง เวลาเล่นเร่งเครื่องขึ้นหน่อยนึงนะครับ ค่อยๆทำ ดึงให้น้ำมันลง โกปักต้องไฟต้องแรงด้วยนะครับ เวลาดึงอย่าดึงแรงมากนะครับ ดึงพอประมาณ โอเค